โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกก้าวขาซ้ายครับจังหวะจะเป็นหกและขวาต่อเลยครับที่เจ็ดและซ้ายต่อเลยที่แปดพร้อมกับย่อนะครับจากนั้นยืดตัวขึ้นที่และ จากนั้นครับผมให้ก้าวขาขวานะครับเลี้ยวตัวไปทางด้านซ้ายมือขวาเข้าหนึ่ง สองและย่ำซ้ายมือไขว้ครับที่สามย่ำขวาออกที่และ และยืดตัวขึ้นครับที่สี่ พร้อมกับขาชิดนะครับจากนั้นเวฟเลยที่ห้า หกและซ้ำอีกครั้งครับที่เจ็ด แปด จากนั้นย่ำขาซ้ายชูมือขวาครับที่หนึ่ง ย่ำขวาชูซ้ายย่อลงสองซ้ำอีกครั้งครับสาม และสี่ จากนั้นก้าวขาซ้ายไปทางด้านซ้ายครับผมเลี้ยวขวาห้า หกและหยุดที่เจ็ดเลี้ยวเร็วเลยที่แปด จากนั้นชูมือขึ้นครับที่หนึ่งพร้อมกับส้นเท้าขวานะครับลงพื้นนะจากนั้นครับมองล่างสองจับเข็มขัดต่อเลยสามและขยับเข็มขัดสี่ จากนั้นครับผมสไลด์ฟรีครับที่ห้า หกและหยุดเจ็ด แปด ทีนี้ครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมนะครับ stand by หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซ้ายหกขวาเจ็ดย่อแปดขวาหนึ่ง สองไขว้สามขึ้นสี่เวฟห้า หกสามเจ็ดย่ำซ้ายขวาหนึ่งย่อสองสามสาม สี่เลี้ยวห้า หกหยุดเจ็ดไปแปดยกหนึ่งมองสองจับสามขยับสี่สไลด์ฟรีห้าหก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับไปเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมมาห้าซ้ายหกขวาเจ็ดย่อแปดขวาหนึ่ง สองซ้ายสามขึ้นสี่เวฟห้า หกสามเจ็ดย่ำซ้ายชูมือหนึ่งย่อสองสามสาม สี่ซ้ายห้า หกหยุดเจ็ดเร็วแปดขึ้นหนึ่งก้มสองจับสามขยับสี่สไลด์ห้าหกซ้ายเจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้นะสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นก็สามารถฝึกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับเพลงนี้นะใช้ skill การเต้นค่อนข้างเยอะนะครับถึงเพลงจะช้าแต่ว่าท่าเต้นไม่ได้ช้าเหมือนเพลงเลยนะครับยังไงก็ลองไปฝึกกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย